กูไม่เอาแล้วเว้ยชีวิตเก่ากูขอมีชีวิตใหม่แบบที่กูต้องการสักที นี่คือประโยคเด็ดที่ทำให้ครู Alpha มีทุกวันนี้ <laughs> อย่าเพิ่งตกใจนะคะทุกคนคือครูแอล acting ให้ดูว่าเมื่อก่อนครู Alpha นะคะ เคยประสบกับปัญหานี้มาก่อน ก็คือทนอยู่กับชีวิตเดิมๆที่ไม่ต้องการ ทนทนทนจนวันหนึ่งทนไม่ไหว และครูแอลจะมาบอกความลับนะคะว่าทำยังไงครูแอลถึงออกจาก moment นั้นออกมาได้นะคะหนึ่งครูแอลชัดเจน ชัดเจนที่ตัดสินใจว่าฉันจะขอมีชีวิตใหม่ที่ฉันต้องการ ฉันคือผู้กำหนดชีวิตของฉันเองสอง คุณต้องออกจากตัวตนเดิมของคุณให้ได้ ในเมื่อคุณเบื่อมันมากเลยชีวิตเก่าๆ แล้วคุณจะไปจมอยู่กับชีวิตเก่าของคุณเพื่อ สาม คุณย้ายจิตย้ายใจย้ายโฟกัสของคุณ ให้มาโฟกัสอยู่กับชีวิตใหม่ที่คุณต้องการ คุณต้องการอะไรล่ะ ชีวิตใหม่ที่คุณต้องการอ่ะ คุณก็แค่คิดจินตนาการและคุณก็ action เป็นคนคนนั้นที่คุณต้องการ แล้วรู้ไหมคะ จักรวาลก็จะนำพาลู่ทางมาให้คุณสามารถเปลี่ยนเป็นชีวิตใหม่ของคุณได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ เป็นกำลังใจให้ครู Alpha ด้วยนะคะ โดยการที่ให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครู Alpha ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย